สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับในเขตนิคมพัฒนาซอย สิบสาม สาย สิบห้า นะครับ จะบอกว่าบ้านเดี่ยวโครงการนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพัน บาทนิดๆเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะทำเลดีมากๆเลยนะครับ ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้โซนจีน เดินทางเพียงแค่ประมาณ ห้า นาทีเองนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นบ้านที่ทำเลทองมากๆเลยนะ หน้าบ้านนี่ก็กว้างๆเลยนะครับ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยห้องโถงกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ กว้างๆเลยจ้ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะครับ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
กว้างๆเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ห้องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ห้องนอน อ่า ห้องน้ำห้องที่สองนะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางจ้ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเดินออกทะลุหลังบ้าน ตัวบ้านเนี่ยเดินได้รอบเลยนะครับ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เดินได้สบายเลย สามารถปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยไว้กินได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวบ้านหน้าบ้านเนี่ยพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลย คนไหนนะครับที่อยากได้บ้านในโซนนิคมพัฒนา ในโซนปลวกแดง
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
ในโซนมาบยางพรแล้วก็ในโซนแม่น้ำคูนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You บริการและปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีทุกๆขั้นตอนจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านด้วยนะจ๊ะจุ๊บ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 
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.